เผยโฉมแล้ว KF-21 โบราแม เหยี่ยวหนุ่มแห่งเกาหลีใต้ พร้อมท้าทายตำนานนักรบแห่งน่านฟ้าของโลก การเปิดตัวเครื่องบินขับไล่ล้ำสมัยลำใหม่นี้ได้สร้างความตื่นเต้นในวงการป้องกันประเทศ หลังจากหลายปีแห่งการวางแผนพัฒนาและรอคอยเกาหลีใต้ก็ก้าวเข้าสู่กลุ่มประเทศผู้ผลิตอากาศยานรบสมรรถนะสูงได้สำเร็จ การเปิดตัวครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการเปิดตัวเครื่องบินใหม่ แต่ยังเป็นการแสดงถึงความมุ่งมั่นของชาติที่ต้องการยืนหยัดในฐานะพลังสำคัญของการบินสมัยใหม่ KF-21 โบราแมซึ่งมีความหมายว่า เหยี่ยวหนุ่ม ในภาษาเกาหลีถูกออกแบบอย่างพิถีพิถันเพื่อรองรับความต้องการของสนามรบศตวรรษที่ 21 แตกต่างจากกลุ่มเก่าที่ต้องพึ่งพาผู้จัดหาจากต่างประเทศ เครื่องบินลำนี้เป็นสัญลักษณ์ของความพยายามที่เกาหลีใต้ต้องการพึ่งพาตนเองทางด้านเทคโนโลยีป้องกันประเทศ รูปร่างโฉบเฉี่ยวคุณสมบัติพรางตัวและระบบสมัยใหม่ของมันบ่งบอกอย่างชัดเจนว่านี่ไม่ใช่เพียงเครื่องบินธรรมดา แต่เป็นแพลตฟอร์มที่สามารถยืนเคียงข้างเครื่องบินชั้นนำของโลกได้ตั้งแต่การบินครั้งแรก เกาหลีใต้ได้ร่วมมือกับอินโดนีเซียในการพัฒนา KF-21 ซึ่งถือเป็นโครงการป้องกันประเทศที่ใหญ่ที่สุดโครงการหนึ่งของเอเชีย ความร่วมมือนี้ช่วยแบ่งเบาค่าใช้จ่าย แบ่งปันทรัพยากรและแลกเปลี่ยนความเชี่ยวชาญเพื่อให้โครงการไม่เพียงประสบความสำเร็จ แต่ยังสร้างแรงบันดาลใจต่อการร่วมมือในอนาคต เครื่องบินขับไล่รุ่นนี้ถูกจัดอยู่ในระดับ 4.5 Generation ซึ่งเป็นสะพานเชื่อมระหว่างรุ่นที่ 4 และรุ่นที่ 5 อย่าง F-35 โดยการผสมผสานความสามารถที่พิสูจน์แล้วเข้ากับนวัตกรรมใหม่ๆทำให้ KF-21 มีความสมดุลระหว่างความน่าเชื่อถือและสมรรถนะล้ำสมัย ในด้านเทคนิค KF-21 ถูกสร้างขึ้นโดยคำนึงถึงการพรางตัวเป็นหลัก วัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์รูปทรงที่ถูกออกแบบมาอย่างมุมองศา และระบบอาวุธอิเล็กทรอนิกส์สมัยใหม่ช่วยลดการตรวจจับจากเรดาร์ของศัตรู พร้อมกันนี้ยังติดตั้งระบบอาวุธที่ทรงพลัง ตั้งแต่มิสไซล์อากาศสู่อากาศระเบิดแม่นยำไปจนถึงความสามารถในการโจมตีระยะไกล การออกแบบที่ยืดหยุ่นนี้ทำให้สามารถปรับบทบาทได้หลายอย่าง ทั้งการป้องกันน่านฟ้าและโจมตีภาคพื้นดินอย่างแม่นยำ ซึ่งถือว่าเป็นคู่แข่งสำคัญของ Rafale และ Eurofighter Typhoon การเปิดตัว KF-21 ยังสะท้อนถึงบทบาทที่เติบโตขึ้นของเกาหลีใต้ในตลาดป้องกันประเทศโลก เกาหลีใต้ได้พิสูจน์แล้วว่าไม่ใช่แค่ผู้ซื้อ แต่สามารถเป็นผู้ผลิตและผู้ส่งออกเทคโนโลยีขั้นสูง เครื่องบินรุ่นนี้เริ่มได้รับความสนใจจากหลายประเทศที่มองหาทางเลือกที่ทันสมัยและคุ้มค่ากว่าแบบตะวันตกที่มีราคาแพงกว่า ด้วยราคาแข่งขันและคุณสมบัติที่ก้าวหน้า KF-21 มีโอกาสก้าวขึ้นเป็นผู้เล่นหลักในตลาดโลกในอีกไม่กี่ทศวรรษข้างหน้า สำหรับคนเกาหลี KF-21 ไม่ได้เป็นเพียงอาวุธแต่เป็นสัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจและอิสรภาพทางเทคโนโลยี มันแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการปกป้องน่านฟ้าโดยไม่ต้องพึ่งพาเครื่องบินต่างชาติทั้งหมด ความเป็นอิสระนี้มีความสำคัญยิ่ง โดยเฉพาะในภูมิภาคที่สถานการณ์ตึงเครียดและต้องเฝ้าระวังอยู่ตลอดเวลา KF-21 จึงเป็นหลักประกันให้กับประชาชนว่าเกาหลีใต้พร้อมรับมือกับความท้าทายทั้งใกล้และไกล นานาชาติเองก็กำลังจับตามองโครงการนี้อย่างใกล้ชิด สมรรถนะการอัปเกรดในอนาคตและกลยุทธ์การใช้งานล้วนเป็นสิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญให้ความสนใจ แม้ว่ามันอาจยังไม่เทียบได้กับทุกคุณสมบัติของ F-35 แต่ KF-21 เสนอความสมดุลระหว่างราคาความสามารถและดีไซน์ล้ำสมัย ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับหลายประเทศในการตัดสินใจเลือกเครื่องบินรบ การพัฒนา KF-21 ยังเป็นก้าวสำคัญที่สร้างงานวิศวกรรมและการจ้างงานจำนวนมากในประเทศเกาหลีใต้ อุตสาหกรรมการบินภายในประเทศได้รับประโยชน์โดยตรงจากการสร้างสายการผลิต ซัพพลายเชน และศูนย์วิจัยที่เชื่อมโยงเข้าด้วยกัน การลงทุนครั้งนี้ไม่เพียงแต่ช่วยยกระดับมาตรฐานด้านเทคโนโลยี แต่ยังสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจมหาศาลในอนาคตสำหรับประเทศ เครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่นี้ยังถูกออกแบบมาให้รองรับการอัปเกรดอย่างต่อเนื่อง แพลตฟอร์มของ KF-21 สามารถติดตั้งระบบเรดาร์ AESA รุ่นใหม่ระบบสื่อสารข้อมูลความเร็วสูงและอาวุธรุ่นต่อไปได้โดยไม่ต้องเปลี่ยนโครงสร้างหลัก การเปิดโอกาสให้พัฒนาต่อยอดได้อย่างยืดหยุ่นทำให้เครื่องบินรุ่นนี้ไม่ล้าสมัยง่าย และสามารถแข่งขันได้ในระยะยาว ในมุมมองเชิงยุทธศาสตร์ KF-21 เป็นมากกว่าเครื่องบินรบธรรมดา มันเป็นสัญลักษณ์ของพันธมิตรที่แน่นแฟ้นระหว่างเกาหลีใต้และประเทศอื่นๆ โดยเฉพาะอินโดนีเซียที่มีบทบาทร่วมทุน การที่ทั้งสองประเทศจับมือกันในโครงการขนาดใหญ่เช่นนี้ยังช่วยเสริมสร้างความมั่นคงในภูมิภาค และเปิดทางสู่ความร่วมมือด้านความมั่นคงในระดับใหม่ แม้ว่าการพัฒนาเครื่องบินรบจะเต็มไปด้วยความท้าทาย แต่เกาหลีใต้ก็ได้พิสูจน์ให้เห็นถึงความสามารถในการจัดการด้านการออกแบบและการทดสอบ เทคโนโลยีจำนวนมากเช่นระบบตรวจจับอินฟราเรด ระบบรบอิเล็กทรอนิกส์ และการบูรณาการอาวุธถูกพัฒนาโดยทีมวิศวกรภายในประเทศ สิ่งนี้ทำให้เกาหลีใต้สามารถพึ่งพาตนเองได้มากขึ้น และลดการพึ่งพาประเทศพันธมิตรด้านอาวุธ ความคาดหวังยังมุ่งไปที่การส่งออก KF-21 ให้แก่ประเทศที่ต้องการเครื่องบินรบสมัยใหม่แต่มีงบประมาณจำกัด ประเทศเหล่านี้อาจมองหาเครื่องบินที่มีความสามารถระดับสูงในราคาที่เข้าถึงได้ การวางตำแหน่ง KF-21 ให้เป็นตัวเลือกคุ้มค่า ทำให้มันมีศักยภาพที่จะประสบความสำเร็จในตลาดโลกที่มีการแข่งขันสูง นอกจากสมรรถนะด้านการรบ KF-21 ยังถูกออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายของนักบิน ห้องนักบินดิจิทัลเต็มรูปแบบพร้อมจอแสดงผลหลายฟังก์ชันช่วยให้ควบคุมเครื่องบินได้ง่ายขึ้น และระบบจัดการข้อมูลแบบบูรณาการช่วยให้นักบินตัดสินใจได้รวดเร็วในสถานการณ์ต่อสู้จริง ความทันสมัยนี้ช่วยยกระดับความปลอดภัยและเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติภารกิจ อนาคตของ KF-21 ไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่รุ่นพื้นฐาน แต่ยังรวมถึงรุ่นดัดแปลงที่อาจมีการพัฒนา เช่นรุ่น 2 ที่นั่งสำหรับฝึกนักบิน รุ่นพิเศษสำหรับสงครามอิเล็กทรอนิกส์ หรือแม้กระทั่งรุ่นไร้คนขับในอนาคต วิสัยทัศน์ที่ยืดหยุ่นนี้แสดงถึงความตั้งใจของเกาหลีใต้ในการทำให้โบราไมเป็นแพลตฟอร์มระยะยาวที่สามารถตอบโจทย์ได้หลากหลาย การเปิดตัว KF-21 จึงไม่ได้เป็นเพียงเหตุการณ์ในวงการทหาร แต่เป็นการประกาศให้โลกเห็นถึงความก้าวหน้าของเกาหลีใต้ทั้งด้านเทคโนโลยี เศรษฐกิจและการทูตด้วยการพัฒนาเครื่องบินขับไล่ที่มีสมรรถนะสูงและคุ้มค่า เกาหลีใต้ได้ยกระดับบทบาทของตนในเวทีโลก และแสดงให้เห็นว่าพร้อมจะก้าวขึ้นเป็นผู้เล่นรายใหญ่ในด้านความมั่นคงทางอากาศในศตวรรษที่ 21